Some happy thing is trying to make me smile. Some happy things make me stop for a while.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจากสาววาริน in Finland จ้ะมาทักทายเช่นเคยนะคะ มื้อนี้บ่ได้อยู่ในครัวเลยจ้ะมื้อนี้อยู่ร้านอาหาร <laughs> มาอยู่ร้านพีทร้านจีนนะอู้ยเอามาโซ่เลยเนาะ สั่งปิกปิกปอกปอกปอกแป๊กมา
แก้วใหญ่แต่ขวดเล็ก
ปอกแป๊ก ปอกแป๊กมันไม่ได้อยู่ในกระป๋องนะเสนอหน้าเพื่อนสวัสดีค่ะ
ปิดคลิปก่อน
คนน้องคายมาหาคนน้องคาย
ปิดคลิปก่อน ดูแลลูกค้าก่อน
ดูเมนูก่อนจ้ะมื้อนี้พากินข้าวนอกบ้านจ้ะ สามีกับลูกสาวลูกชายไปอยู่ทหารเลยบางคนเวลาสาวลินมากินข้าวนอกบ้าน จะมักถามว่าลูกชายไปไส ลูกชายสาวลินเนี่ยยังอยู่ค่ายทหารอยู่จ้ะเพิ่นสิมาเป็นบางอาทิตย์จ้ะ ลูกชายอยู่ในกรมทหารเนี่ยจ้ะเด้อ อันนี้ดูเมนูอาหารไม่รู้ว่าจะกินอะไร เป็นอาหารจีนเนาะจะนอกหมดนี้เนาะ เป็นอาหารจีนแล้วก็สั่งกับข้าวมาสัก2 อย่าง 3 อย่างอะไรก็ว่าไปแล้วก็ ข้าวมันก็จะมาคู่กันกับ อาหาร เขาบ่ต้องเสียจ้ะถ้าซื้อกับเขาแล้วกับข้าวมันก็จะได้ฟรีไง ดื่มก่อน แซ่บคือเก่าอุ้ยหวานเย็นชื่นใจดูหวานเย็นมาซะนะ เย็นแต่ไม่หวาน Happy Friday everybody สวัสดีวันศุกร์ทุกๆคนนะคะ สั่งอาหารก่อน จักสิกินยัง
มาเดี๋ยวจะถืออาหารแบบปั๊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 บเดินผ่านเด้อเอาบอแบบนึง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ถามเอซ่าถามป้าอีทมีนูเดลีมีอะไรในนูเดลี อุ้ยว่าเกโตอุ้ยว่านูเดลีon voi paistaa hyvästä.
Se haisi hyvälle.
En minä.
Se haisi hyvälle.
Mitä?
Haisee hyvälle.
Haluatko sanoa?
Mm?
En minä tiedä, mitä haluaa. Mä voin sanoa Paitille suoraan, mitä minä haluan.
<laughs> Niin, sulle
En minä katso.
Mitä voi
ขี้คร้านอ่านเมนู บางครั้งเมนูมันก็บ่ฮู้ว่ามัน เป็นแบบใด สั่งหมู่เอาละกันเพราะหมู่เป็นคนไทยเนาะจ้ะเนาะก็สิบอกว่า มักแบบใดก็บอกเพิ่นแบบนั้นนะมันสิง่ายกว่ามาเบิ่งเมนูขี้คร้าน เบิ่งแล้วก็ลางเทื่อก็บ่เข้าใจว่า มันใส่อิหยังแหน่นะ เดี๋ยวรอเพื่อนจะถามเพื่อนว่า มีหยังเป็นตาแซ่บแบบนี้ง่ายกว่า เพื่อนก็จะนำเหนออย่างงั้นงี้นะ <coughs> ไปช็อปมาจ้ะไปช้อปปิ้งมา ได้กางเกง2ตัว ได้รองเท้าลูกสาวแล้วก็ได้อะไร แล้วก็ได้กำไลอุ้ยเอซ่าเอากำไลแม่ดูหน่อย อันนี้ ไปช้อปปิ้งกับลูกสาวมาเมื่อกี้จ้ะ บ่หลายหรอกจ้ะไปซื้อนิดๆหน่อยๆ ได้กำไล มันลดราคาเพื่อนๆอันนี้ชอบ กำไลสวยสวยเรียบๆเนี่ย ใส่เล่นๆเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนทองบ้านเฮาเลยจ้ะ สวยมากเลยชอบไปเนี่ย ถ้าเป็นทองดีงามมากเลยเนี่ย
ไปละ
เอาพี่อีททำไมไม่บอกล่ะอยากได้แบบนั้น พี่อีทน่ะโอ้ยไม่เกินก่อน ไปแล้ว โอ้ยพี่อีทนะพี่อีทไม่รู้เรื่องเลย กำไลนี่สวยมากเลยเพื่อนๆไม่แพงนี่จ้ะถูกมาก ลดราคาด้วยเนี่ยชอบเนี่ยมันเหมือนทองบ้านเฮานะ แล้วก็ได้ที่ฟังหูฟัง หูฟังขาด แล้วก็ได้อีหยังกิบนิบผม <laughs> กิบนิบผม หนีบผมสาวลินเนี่ย แล้วก็กางเกงอยู่ในถุง แล้วก็ได้รองเท้าไอ้เช้ารองเท้ามาให้แม่เอาถุงนั้นมาให้แม่เอาแต่ตัวแต่ไหนใกล้กี่ตัวแต่ไหนใกล้ โอ้ นี่ได้กางเกง สวยไหม ลดราคา ก็เหมือนกันแต่สีดำ สวย นี่สวยปะ ลดราคาอีกแล้ว โอ้ย
ไม่ทำอะไร
งามงาม โอ้ยนี่เพื่อนๆ รองเท้าถูกมาก เนี่ยสวยมากแล้วก็ตรงนี้นิ่มมากเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ตรงเนี้ยมันจะนิ่มเป็นผ้า ใส่แล้วไม่เจ็บขาไม่ปวดเท้าเนี่ย อุ้ยมักไหลเพื่อนๆนี่เห็นบ่ นี่สูงประมาณหนึ่ง นี่เห็นไหมมันเป็นผ้าไง นี่มันเป็นผ้า ใส่สบายนะแบบเนี้ยชอบเห็นไหม ลดราคาด้วยเพื่อน อันนี้รองเท้าลูกสาว อันขาลูกใหญ่กว่าขาแม่ นี่ของเอลิซาอะไรพี่อีทอะไรพี่ดูอะไร
ไม่จะพร้อมจะสั่งหรือยังคะหรือว่ารอคุณสามีก่อน
พี่อีทหนูอยากได้แบบเมื่อกี้แล้วร้อนๆแล้วหนูจะถ่ายพี่อีทไงเสิร์ฟมาโต๊ะหนูเลย
ไม่แต่พี่ว่าอันนั้นมันจะแสบกว่าไอ้ฮอตฮอตอะที่มันเป็นหม้อกลมๆอะที่มัน
เออนิยมเอามาให้หมายถึงว่าหนูไม่ดูว่าเมนูหนูจะถามพี่อีทว่าอะไรอร่อยแนะนำ
อืม เออ เออมันมีลูกชิ้นมีกุ้งใหญ่มี ทุกอย่างในนั้นมีเนื้อหมู
ผัดคือผัดอะไร
ผัดแต่ว่าเขาใส่หม้อดินมา หม้อดินก็ว่าได้ละมันจะเป็นคล้ายๆหม้อดินนะ
แล้วก็อะไรอีกมันเหมือนผัดไอเนื้อน้ำมันหอยหรือเปล่าเมื่อกี้ที่ผ่านไปผัดเนื้อน้ำมันหอย
อืม จ้าจ้า
และอันนั้นมันเป็นทะเลอย่างเดียวไม่มี
Joo.
Sua
Istu Elisa viereen. Mä odotan sinua. Moi. Mä odotan sinua. Elisa, sano terve. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอซ่ามาทานข้าว โอ้ยซ่ามองแม่หน่อยไม่ต้องอายหรอกแกะออกมาให้แม่ดูหน่อยนะ
Tilasit sä jotain?
Ei vielä, mitä minä mietin, mitä minä haluan. Iti tietää, mikä hyvä ruoka. Voi tilaa vaikka kaksi.
Joo, jos sä halunnut suppeita.
Mitä?
Mä tiedän.
Täh?
Mä syön tää.
Joo, mitäs ootko sä menossa huomenna sinne Panulaan?
Ei mitään haju.
No, onko sä soittanut sitä?
Mä puhuin sen kanssa, sanoin jotain, että se isti.
ระหว่างรออาหารเราก็จะซื้อที่ขูดมานั่งขูด รออาหารเราสั่งไปแล้ว พันห้าได้ค่ากับเขาฟรี อันนี้ซื้อไปกี่ยูโร
Oh, mistä sä oot 3 minuuttia myöhässä?
4 5 6 6 ยูโรซื้อไปจะได้คืนหรือว่าขาดทุน
Mä olisin ollut tullut aikaisemmin, mutta unohdin lompakon kotiin, mun
มาดูกัน ใช้เวลาว่างให้ เป็นประโยชน์คุณแล้ว
takaisin.
ขูดขูดขูดหาค่ากับเขาก่อนโอ้ พลาดแล้วหนึ่งไม่ได้
Ai joo,
ผ่าน บ่ได้ค่ากับเขาเลย อันนี้4 ยูโรจะได้กี่บาท20ไหม เอ้ย โอ้ยบ่ได้จักบาท
<laughs> Nyt mulla tuli kylmä.
ขาดอีกอันหนึงก็จะได้20 ยูโร
Mm.
อันนี้ไม่ได้จักบาท4 ยูโรผ่านไปแล้วบ่ได้จักบาท
Se kato.
ไม่ได้ค่ากับข้าวเลย เดี๋ยวอันนี้2 ยูโร 2 ยูโรตรงนี้จะได้จักบาทดูสิได้บ่
Oh, joo.
Suuru.
โอละเมซัมมาราฮาซุมมา
Mikä söpö.
โอ้ ที่ใส่ละกัน
Vai vai.
Ei. No mun koulu.
โอ้ยอันนี้ยิ่งใบใหญ่เลยไม่ได้อะไรเลย
Mä en tykkää kenestäkään mun koulusta.
Mitä?
Mä en tykkää paljon mun luokasta. Tai mistä mun koulusta?
โอ้ยไม่ได้เลย ขาดอีกหนึ่งอันก็จะได้เป็น1,000เลยนะเนี่ย โอ้ย โผดโผอยู่บ่ได้จักบาทโอ้ยขาดทุน ขาดทุนตั้งแต่เริ่มซื้อละ7 บาท7 ยูโร
Täällä oli yksi
ดู อันเนี้ย1,000 1,000ถ้าได้ 1,000คล้ายกันอีกอันนึงเนี่ย ถ้าได้1,000 3อันก็จะได้1,000 ยูโร
Tässä on niin paljon ruokaa.
ดวงไม่เคยมี การพนันเนี่ยโอ้ยเชื่อเขาเลย
On niin paljon ruokaa sitä.
ไม่ได้สักบาทเพื่อนๆ ไปรอ อาหาร
Yritänkö me lähteä? Mä haluan mennä yhteen kauppaan vielä. Mä ehkä ostan sieltä jotain. Rahasin.
เอามาเดิน <laughs> กับข้าวเสร็จหรือยังพี่ อ๋อพีทเสิร์ฟอะไร
อันนี้
คะ
ซีฟู้ดฮอตพอตนะคะอ่ะดูดิ
เอาถ่ายอาหาร
ดูน่านมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้นี่ไงโอ้อย่างนี้เหรอที่พีทนำเหนือโอ
จ้า
้
ไหนมีพริกใส่ พริกไป
น้ำเดือดจวดจวด
มีคนขโมยกระดาษไปได้เด็
เอาก็หนูก็ว่าอะไรมันมากลางอยู่ตรงนี้เอาสนะ หนูงงไง
เพราะว่าเดี๋ยวมันสิ
ต้องกลางใช่ไหม
ไม่เออเยอะมันสิไปโต๊ะเขา
เอาหนูไม่รู้ไงหนูว่า
โยมันเช็ดยาก
ผัวทำอะไรไปอย่างนี้
นี่อันนี้พ่อกับลูกผัดเนื้อน้ำมันหอย
โอ้ผัดเนื้อน้ำมันหอยนี่แหละสามีชอบอันนี้ชอบอันนี้อร่อย
จ้า หนอดีคือบารัวกะฮาลัว
Kiitos.
ขอบคุณค่ะ
Jani töissä.
นั่นแหละ Kävi äsken hakee
Mutta hän
pojille ruokaa.
ei Jani mitään, ei tee mitään iltavuoroa eikä yövuoroa.
ลูกคือบารัวกับฮารัวใกล้กินเลย
Kiitos.
อันนี้พริกเผา พริกเผาร้านเขาอร่อยมาก สาวรินมักกิน
那是有点不搞呀，就是我昨天
ทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ พี่ไม่ให้ช้อนเลย กินแต่ช้อน
Nein,
ปลาหมึก ร้อน ร้อน ใช่เนี่ยเกิดด้วยกัน หน้ามัน นะ สวัสดีเนาะ โอ้ รส อันนี้ผัดเนื้อน้ำมันหอย ผัด อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เอาข้าวดิ เอาสาลี่ซื้อค่ะ อร่อยอร่อย เกลี้ยงทุกอย่างเพื่อนๆโอ้ยอิ่มมากอร่อยมากจ้ะ เบิดทุกอย่างเลยเพื่อนๆดู ข้าวก็จะหมดเกือบหมด เกลี้ยงเลยสามีก็หมด กลับกันหมดแล้วลูกสาวกับสามีกลับไปก่อน สาวลินดื่มเบียร์เนาะจ้ะก็เลยต้องนั่งรอให้แอลกอฮอล์มันระเหยจักหน่อยเพราะว่าตัวเองก็ขับรถมาเนาะจ้ะเนาะ วันเดียวชีโอเคค่ะเพื่อนๆสาวลินอิ่มแล้วจ้ะสาวลินจะไปเดินเราแหละตะแตะแถวนี้ เล็กๆน้อยๆชีพจรลงเท้าให้อาหารย่อยแป๊บนึงแล้วก็จะกลับบ้าน แล้วก็รอให้แอลกอฮอล์ที่เราดื่มไป มันย่อยสลายไปนิดหน่อยเพราะว่าสามีมองค้อนตอนสาวลินดื่มบอกว่า ทำไมเธอต้องดื่ม เพราะว่าเธอขับรถมา สาวลินก็บอกว่าฉันดื่มนิดเดียวเอง สามีเพิ่นก็บอกว่านิดเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> นั่นแหละจ้ะสาวลินก็เลยจะล่อๆแถวนี้ล่อให้แอลกอฮอล์มันย่อยจักหน่อยแล้วก็จะกลับ
ต้องเข้าห้องน้ำประมาณ2 รอบถึงจะกลับบ้านได้
เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเข้าแล้วเนี่ยห้องน้ำเนี่ย เอ้า ไงพี่อีทสบายดีไหมสวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวภาพทำไมมัน รัวๆเนาะ เลิกงานกี่โมงวันนี้
6 โมงค่ะเมื่อนี้6 โมง
เลิก6 โมง
จ้า เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว6 โมงแล้วได้หลังเลย6 โมงแล้วเนี่ย
ปกติ เลิกจักโมง
ฮะ
ปกติเลิกงานจักโมง
ถ้าชิบอยู่กับผู้แล้ว
เออใช่ไหม
ยาวเลยวันนี้ชีอยู่ไงก็เลย
2 ทุ่มเลยเหรอโอ้ก็ได้โอทีไง
อืม ชีอยู่ก็ เลิกโมง ชีบอยู่ก็ยาวเลย
ไปเลาะกันมาละแถวนี้หรือรอสามีมารับ
ไม่กลับบ้านเอง
เอากลับบ้านเอง
จ้า
นั่นอันนั้นเจ้าของบ้าน
อ๋อของมัน
<laughs> เจ้าของบ้าน
<laughs> เอออีสานตะอีสานตะ
โอเคขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะอร่อยมากแซ่บมากได้ส่วนลดด้วยถ้ามาที่นี่ได้ส่วนลดตลอดพีทบอก
อร่อยเนาะหมูหวานหมูหวาน อืม นะเออ
<laughs> ยินดีต้อนรับ
ขอหัวหน้าแล้วล่ะให้เพื่อนหน่อย10%
อ๋อใช่ไหม
มีส่วนลดได้ได้ได้มาสั้น
ไม่ถ้าไม่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้ไงดีนะที่เป็นเพื่อนกัน
เออ เออ
<laughs> ถ้าไม่เป็นเพื่อนเนี่ยก็เต็มใช่ไหมราคาเต็ม
เออ
เฮ้ยเขาลดกันช่วงนี้ ร้านอาหารก็ต้องลดตัว
เออ
มีไม่เกี่ยวไหม
ไม่
เอาไม่เกี่ยวอาหารก็ส่วนอาหารเนาะอาหารก็แพงเหมือนเดิม
ใครทำ พนักงานซื้อๆ
โอ
ถ้าว่าใครทำงานที่นี่ก็
้
ประมาณนั้นแหละ10%
โอเคพี่จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
จ้า เลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้ว พี่จะกลับบ้านแล้วจ้ะสาววารินก็สิไปย่างให้อาหารย่อยให้แอลกอฮอล์ละลายจะแป๊บนึง <laughs> จะกลับบ้าน โอเคค่ะเพื่อนๆไปแล้วจ้ะคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปสาววารินด้วยจ้า สาววารินไปแล้วจ้ากับพี่จ้าบ๊ายบายจ้า